สวัสดีครับท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน อืม วันนี้ก็ เปิดคลิปไปก็เจอข่าวพระคึกฤทธิ์ เอออะ ว่าเดี๋ยวก็โดนกันเรื่อยๆ ผมจะบอกนะ คนที่ยังไม่ถึงธรรมแล้วออกมาเผยแพร่ธรรมเนี่ย ยังไม่พ้นจากระบบของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อ่ะ วันหนึ่งอ่ะ ยิ่งเป็นยุคโซเชียลเนี่ย จะโดนตรวจสอบยิ่งเป็นพระนะฮะ พาเขาไปทำผิดนะ ผิดรูปแบบเอาเขาไปทรมานฆราวาสก็เหมือนกันน่ะที่พากันไปสอนปฏิบัตินู่นนี่นั่นเอ๊ะ ไม่เอาลูกไม่เอา ผมถึงบอกไง เอาสัญญาไปสอนกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด อืม ยังไม่เห็นธรรม อืม ที่มันไม่ปลอดภัยที่มันไม่ถึงอ่ะเพราะอะไร ยังอยู่ในความจำความคิดความรู้เขาเรียกว่าจำคิดวิเคราะห์รู้แล้วอยากไปตั้งตนสอนกัน นะฮะ นั่นแหละไม่รู้ตัว ผมบอกว่าผมอ่ะ สมมุติทุกสิ่งขึ้นมาชี้ให้คนเห็นไม่ได้ให้ไปท่องจำหรือไปฟังแล้วไปเข้าใจแบบนั้น หลงหมดแหละ นะฮะ หลงจำหลงรู้หลงคิดเอาหมดแหละ ยังไม่พ้นจาก อัตตาตัวตน นะฮะ ผมต้องบอกว่าผมฟังมาหมดแล้วครูบาอาจารย์ไหนก็ตาม แล้วยิ่งเป็นโลกโซเชียลยุคนี้นะ นะครับยิ่งเป็นนักบวชยิ่งเป็นอะไรอะ ระวังเขาตรวจสอบนะฮะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะทำพลาดได้ เพราะอะไรนะฮะ ยิ่งเราอยู่เป็น ฆราวาสไปเป็นพระ แล้วตัวเองก็ไม่ถึงธรรมแล้วด้วย ยังมีตัวตนอยู่ มันก็ต้องมีผู้รับผลอยู่ ผมบอกว่าสิ่งที่ผมมามาเล่าเป็นเรื่องสมมุติสร้างสตอรี่ขึ้นมาอธิบายว่าทุกคนหลงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ความจำความคิด ความรู้สึกอารมณ์แค่นั้นเอง นะฮะ มันมีตัวตนอยู่ในนั้นนะ นะมีความรู้สึกที่บีบคั้นอยู่ในนั้น มันยังพลิกออกมาไม่ได้และยังไม่เห็นกระบวนการเกิดดับจริงๆได้แค่รู้ธรรม มันยังมีเรารู้อยู่ นะฮะ นี่คือสิ่งเดียวที่อาจารย์วิทย์ยืนยันและเผยแพร่ธรรมมาตลอด เจ็ดปี นะฮะ เจ็ดแปดปีที่เริ่มสอนธรรมะเริ่มอธิบายเรื่องธรรมเนี่ย เพราะการเห็นแจ้ง นะฮะ ไม่ได้หลงวนอยู่ในวัฏฏะสงสารหรือความจำความคิดความรู้สึก อ้ออิสระไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรือเป็นอะไรเลย เออ ก็แค่พ้นออกมาจาก ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์หมดตัวตนผู้ยึดมั่นถือมั่นแค่นั้นเอง เลยกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ ด้วยสัมมาอาชีพสุจริต นะฮะ และตอนนี้กำลังทำช่อง YouTube เกี่ยวกับ เล่าเรื่องหลอน ชื่อช่องว่าหลอนตอนสองทุ่ม ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ อีกเจ็ดแปดวันหนึ่งแล้วก็จะออกอากาศนะฮะติดตามชมแล้วแล้วกัน ผมทำด้วยความหากินสุจริตนะฮะ เพื่อจะให้ลูกสาว มีงานมีการทำโดยสุจริตเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเอง นะฮะ เพราะเราไม่เคยเอาบุญเอาบาปแบบ นรกสวรรค์ไปยัดเยียดให้ใคร เพราะอาจารย์วิทย์ไม่เคยทำแบบนั้น สอนธรรมะก็ชี้เรื่องภายในไม่ได้ก๊อปปี้หรือจำใครมานะฮะ สิ่งตัวเองสมมุติขึ้นเนี่ยมันอาจจะตรง เกินไปทำให้คนยอมรับไม่ได้ นะฮะแล้วสิ่งที่ผมสมมุติเอามาเล่าเนี่ย ถ้าใครยึดเอาไปคิดว่าตัวเองเข้าใจเองความรู้เนี่ย นั่นแหละพวกเธอหลง แต่เมื่อไหร่เธอฟังไปแล้วเห็นตัวเองตามอาจารย์วิทย์นั่นเธอเธอคือเธอไม่ประมาทเธอเป็นศิษย์อาจารย์วิทย์ โดยทางถึงไม่ตรงก็อ้อมนะฮะ มันจะหา มีใครสักคน ที่มาอธิบายเป็นคนแรกเรื่องแบบเนี้ยสวนเขาทุกสำนัก จนคนหลายๆคนเนี่ย ก๊อปเอาคำพูดของอาจารย์ ไปสร้างวาทกรรม แต่ไม่เคยนึกถึงอาจารย์วิทย์นะฮะ คือเอาไปจำคิดวิเคราะห์รู้นะไปงอกต่อนั่นแหละเขาเรียกว่างอกตัวตนอัตตาตัวตน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์วิทย์เห็นเนี่ยมันพูดไม่ได้อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ นะฮะ เพียงแต่สมมุติมาแต่คนพวกนี้มาฟังแล้วเอาไปยึด มันเห็นแบบเนี้ยแต่ไม่ต้องพูดมันเห็นแบบนี้แต่ไม่พูด มันได้ยินแบบเนี้ยแต่ไม่ต้องพูด แต่มันเห็นการเกิดดับแบบเนี้ย อืม ได้ยินเสียงแบบเนี้ยอย่างเงี้ย รสชาติอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นถึงที่สอนกันไม่ได้ไงไอ้ตรงเนี้ย แล้ว ผู้ใดตั้งตนมาเป็นผู้สอนว่าเอาสิ่งที่อาจารย์พูดหรือตัวเองสมมุติขึ้นไปพูดแล้วไปสอนให้เขา นะฮะ เข้าใจเนี่ย มันก็ได้แค่สัญญามันยังไม่เห็นความจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ สัตว์โลกทั้งหลายยังหลงยังหลงติดอยู่ ในอุปทานตัวนี้นี่ในความรู้นั่นแหละ อืม มันมี ไอ้คนคนหนึ่งมาคอมเมนต์ผมน่าจะเป็นลูกศิษย์ไอ้พระธีระ เขาอวดอ้างสรรพคุณของพระธีระเดี๋ยวพระธีระท่านเป็นพระอรหันต์แล้วไม่รู้จริงอย่าไปว่าให้ท่าน โอ้ยอธิบายเรื่องไอ้พระธีระจำมาจากพระธีระมาอธิบายผมบอกนั่นแค่สัญญา เออ พวกเธอแค่มีปัญญาทางจิต ปัญญาแบบยังไม่เป็นสัมมานะฮะ คือขบวนการจำคิดวิเคราะห์แล้วมีตัวตัวตนของจิตนั่นแหละตัวเองตัวอัตตานั่นแหละเป็นผู้รู้เป็นผู้เข้าใจ แล้วคิดว่าตัวเองจบ นะฮะตัวเองสว่าง จิตมันหลงอยู่ ก็คือจิตมโนวิญญาณน่ะคือผู้สืบทอดให้เกิดอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา ผู้สร้างความรู้ผู้สร้างปัญญา นะฮะ แต่อ้ออิสระไม่ได้ แบบนั้น อ้ออิสระเล่ามาทั้งหมดเนี่ย เธอคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอ มันอาจจะเป็นเรื่องจริงในสิ่งสมมุติแต่มันไม่ได้จริงแบบพระพุทธเจ้าหรือออิสระ นะฮะ นึกออกไหมฮะ ผมนึกบอกว่า ความจริงที่ผมเห็นน่ะ มันต้องชี้อย่างเดียว ไอ้เรื่องเล่านี่เล่าเพื่อให้คนนี่วางมิจฉาทิฏฐิแบบเปลือกๆเข้าสู่เส้นทางมันแค่นั้นเอง แล้วสุดท้ายก็ต้องชี้ให้เห็น เห็นขบวนการสืบต่อ เห็นก่อนอวิชชาจะเกิดนี่ นั่นคือความจริง ถ้าอวิชชาเกิดแล้วมันก็มี จิตมโนวิญญาณ อวิชชาตัณหาอุปทานจิตมโนวิญญาณ สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาขึ้น มันเกิดไปแล้ว มันครอบไปแล้วมันมีเราไปแล้ว การเห็นก่อนเขาเรียกว่า มรรคญาณ นะฮะ อืม ไม่หลงเข้าไปเกิด เนี่ยฮะ ที่เด็ดของออิสระอยู่ตรงนี้ไม่เหมือนใคร นะฮะ ที่จำเล่ามาไอ้เรื่องเล่าเนี่ยใครก็เล่าได้เหมือนกันหมดอะไร อืมยิ่งคนก๊อปอาจารย์ไปพูดเนี่ย พูดไปจนหมดแล้วเรื่องความคิดปรุงแต่งอาจารย์ขี้เกียจเล่า นะฮะเพราะมันเป็นไวรัสไวร่อมแล้ว เต็มไปหมดแล้ว เพราะอาจารย์ปรุงแต่งมาเยอะแล้วเขาก็ก๊อปไปหมดแล้วไอ้ส่วนนั้นก็แล้วไป ก็ให้คนมันได้ไปจำแค่ตรงนั้นแต่ความจริงมันอยู่กับที่อาจารย์มันอยู่กับอาจารย์วิทย์หมดเลยที่จะชี้ให้คนเห็นความจริงตรงเนี้ย นะฮะนอกนั้นยังไม่มีใครที่จะทำแบบนี้ได้มีแต่เอาคำพูดของอาจารย์วิทย์แล้วไปงอกต่อแค่นั้นเอง นะฮะ คนที่จะชี้ให้เห็นน่ะเห็นก่อนอวิชชาเกิดมีอาจารย์วิทย์เพราะอาจารย์วิทย์เป็นผู้ เห็นระบบทั้งหมดของอวิชชาตัณหาอุปทานจิตมโนวิญญาณ นะฮะ การสืบต่อเป็นตัวตนสัตว์บุคคลแล้วเขา เห็นในรอบปฏิจจสุบาทเห็นในรอบของขันธ์ห้าเห็นในรอบของสังโยชน์ นะฮะเห็นในพื้นฐานของ ตั้งแต่อริยมรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดอิทธิบาทสี่รวมทั้ง อริยสัจ แล้วเอามาเล่าง่ายๆนะฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน โดยการฟังออิสระไปเรื่อยๆจนจิตมันมีปัญญาจนจิตมันตื่นแต่ยังไม่จบนะ ฟังให้จิตมันตื่นให้มันมีปัญญาที่ถูกก่อน ถ้าไปหลง ว่าตัวเราเข้าใจตัวเรามีปัญญาจิตมันอย่างเงี้ยมันจะบล็อกตัวมันไว้เลย มันจะออกจากตรงนี้ไม่ได้ เพราะขั้นสุดท้ายต้องอาจารย์ชี้ให้เห็นแค่นั้นเอง แล้วมันเร็วมาก เพราะจิตมันเดินทางแบบไม่มีระยะทาง ใกล้ไกลเท่ากัน นะฮะ ตรงนี้ต่างหาก โอเคคลิปนี้ออิสระก็ขอจบแค่นี้ คลิปนี้ ผู้ที่เป็นสมาชิกของอาจารย์ ก็จะได้ดูก่อนสิทธิพิเศษ นะครับ พรุ่งนี้ถึงจะเป็นสาธารณะ อาจจะช่วงสายๆนะฮะใครที่ต้องการฟังคลิปที่มีเนื้อหาดีๆสมัครเป็นสมาชิก ในช่องของอาจารย์นะฮะ นะฮะ เข้ามาสมัครเลย พวกเธอจะมีสิทธิ์ที่ได้เนื้อหาที่ดีกว่าคนอื่นเขา นะครับงั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ